ฮ่าฮ่าฮ่าวันนี้เราจะมาบุกคนป่าอุปาลุปาเพื่อยึดเมืองคนป่าอุปาลุปากันนะ อู้อู้อาซีมาสามมาต้นตาอีรูมายมมายมหมอ เฮ้ยนี่มันคนป่าอุปาลุปาหรือพี่โตเนี่ย อาซีมาสามมาต้นตา เออนั่นแหละเรายึดเมืองมันก็เลยเยอะยิงมันแล้วก็ยึดเมืองมันยึดเมืองคนป่านี่เลย ยิงเฟียเดือนตุลายาพลาเหือ ตาย ฮ่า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  นั่นแหละ ว่าที่วันนี้อยู่ช่องไหน TungSTP Production นะครับยาฮูซึ่งมันก็อยู่กันในเกม TABS เกมบัตรตัวนุ่มนิ่มที่นางชอบเล่นกันอีกแล้วนะครับยาฮู ซึ่งวันนี้เราก็กลับมาเล่นแบบทหารสหรัฐบุกคนป่าอุปลูป่าเพื่อยึดเมืองนะครับ นี่อะไรเนี่ย เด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  ปุ๊บเดี๋ยวหาแป๊บนึง ดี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 เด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 ดีดี นี่มันโหด ตั้งหลบอยู่หลังไว้ยิงโอ้ย อูบุรอมันโหดมากกับพวกถือปืนเนี่ย แต่ไม่โหดสำหรับฉันหรอกโอ้โหโหดอยู่นี่หว่า แต่ไม่โหดสำหรับฉัน ยอดโอ้ยปิวปิวปิวโอ้ยปิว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 แต่ยังไม่ตายเว้ย โอ้มันยิงกันเองวะ ยอ ก็เลยสองสหรัฐไม่สามารถจัดการคนป่าพวกนี้ได้มันเหลือแค่3คนเท่านั้น ก็เลยเอากำลัง กองกำลัง ลีโอนาร์โด ดิคาปิโอมาช่วย นี่ ดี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  ดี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  กูกำลัง แบบ หล่อเท่ๆดิ อือสามารถจัดการคนป่าได้อย่างง่ายดายอือนี่โยนแกพิษไปด้วยขอมาดู เชื่อ จะสามารถจัดการมันได้ แต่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  ต่อไป <laughs> นี่ พวกรัสเซียมันก็ไม่ยอมไม้ก็ ยกกองกำลังมา แบบ อยากจะยึดคนป่าด้วยเหมือนกันนี่คือพวกรัสเซียนะครับมันก็อยากจะยึดคนป่าเหมือนกัน นี่มันอยากยึดคนป่าเหมือนกัน มันก็เลย ยกกองกำลังมา จัดการคนป่า นี่แต่คนป่าคราวนี้ก็มีช้างแมมมอส แล้วก็มีตัวเก่งหลายๆตัวนี่ ช้างแมมมอสก็ทำอะไรไม่ได้หรอกปิวเลยช้าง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 เราเคยเห็นช้างหรือหมา หรือหมาอะไรใช่ไหม อุ้ยลบลบไปยิงเย้เราสามารถจัดการมาได้ยูฮู ยูฮู อะไรอ่ะ บ๊ายบายจบจบจมูกจมูกฝันดีฝันดี <laughs>